ยินดีต้อนรับครับสู่บ้านวันวัน สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี วันนี้ครับพาทีมงานครับมาติดตั้งงานนะครับ พามาชมนะครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เช็ดกระจกอยู่พี่น้อง เช็ดกระจกก็ใส่ชั้นนะครับ ตู้กับประดับไฟนะครับเพื่อนๆประดับไฟสวยๆจะมาแอร์ครับ กำลังใส่ชั้นนะครับหมูอ้วนร้อยโล สู้ๆกันไปครับพี่น้อง ชีวิต การทำงานครับ บรรยากาศดีๆ จะเป็นเตียงครับพี่น้องเป็นเตียงหัวเบาะ มีเบาะยังบริใส่ที่นอนนะครับ ที่นอนก็เป็นที่นอนลูกฟูก เป็นงานบิวนะครับ ซี่ติดฝ้า ด้านข้างนะครับเป็นตัว L ด้านบนประดับไฟนะครับไฟแรมตัน โต๊ะแป้งครับโต๊ะแป้ง ตอนนี้ก็เก็บความเรียบร้อย สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็น sideboard เป็น sideboard นะครับ ประตู คู่นะครับเพื่อนๆสองเมตร ประตูคู่ เราก็มาทำการติดตั้งอยู่สองวัน สองวันนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานบิวงานติดตั้งต้องใช้เวลาครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บความเรียบร้อย กระจกไม่ใสก็ต้องทำให้มันใสครับเพื่อนๆ จะมาแอร์ก็เปิดไรนะครับเปิดไรอยู่ ก็เลยต้องปิดเสียงนะครับเพื่อนๆจะมาแอร์ไลอยู่ เอฟ ซี ก็ เยอะนะครับ ขอบคุณ กับการรับชมนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เริ่มจะมีเมฆมีหมอกแล้วนะครับเช้าๆฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับ รักษาสุขภาพกัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เสร็จงานแล้วก็ต้องไป กินข้าวกันนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีๆนะครับวิวงามๆท้องฟ้าก็วันนี้ปลอดโปร่งครับวันนี้ ตู้เสร็จเรียบร้อยก็สวยๆครับ พาทีมงานไปกินข้าวกันด้านล่างนะครับไปครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย วันนี้อิ่ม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 
โอ้ฝักแตงหลายคือเขา
โอ้ตาบอลตักข้าวโอ้สุดยอดเลย
ฝักแตงครับฝักแตง มะเขือครับพี่น้องมื้อนี้มาลุยงานนอกกันครับมาลุยงานนอก
ตาบอลตักข้าวให้ใครอยากครับ
กับข้าวจาน ไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง สวดจาน สวดจานครับสวดจาน ไม่เห็นมาถุงขยะลงถุงขยะเด้อ พระเจ้าเตรียมมาให้เรียบร้อย
เสือตกกัน หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถั่วถั่ว
ใหญ่เลยอันนี้งามเนาะ มาไหนต้นน้อย
โอ้พี่น้องเต้าหู้
มักลบมันนี้ ต้นนี้น้อยเนี่ย
เต้าหู้ผักกาด นี่เต้าหู้ผักกาด
ปูด โอ้หัวปีมีผู้ใดเด็ดด้วยวะ
ว้าวปนปลาทูพี่น้องเอ้ยปนปลาทู ไหมถุง
เนี่ยเขามีอยู่
ถือออกดึงบ้าง เห็นมันนี่คนยังอยู่นี่
โอ้ย
เออ ต้มจืดพี่น้อง
เงา มันติจืดก่อนจริงๆอะไรเดี๋ยวนี้ว่า
จะไปกินละน้อย
ให้รูปลายมันก็จืดนะเว้ย
กัน เป็นกัน แล้วกันจะทำได้ เป็นกันนะเป็นกันกันหลาย
ปากกันเลยพี่มัน
ใครเป็นคนนั่นวะเนี่ย ห่อไม่ให้ดึงเลยอะ
แกะไปแจกซ่อน
รัดไม่ยอมให้เอาดึงออก ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มีใครอยากดำน้ำไหม
อืมเดี๋ยว
หรือว่ามามาทำเอง
โอ้ยพออยู่เนี่ย ฮะเนื้อยังไม่ลงเลยพออยู่เนี่ย
ไม่พอนั่นไงถ้วยยังมียังไง
ฮะ
ถ้วยเยอะแยะเอามาตั้งหลายถ้วย
เนื้อยังไม่ลงเลยพอแล้วมั้งถ้วยเนี่ยอืม
อืมอืม
อืมเอา
จับช้อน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  น้ำก็ไว้ซดแล้วก็ไว้กระดกด้วย
อืม บึ๊บ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวค่อยๆค่อย
โอ้โอ้ โอ้สุดยอด
อืม
ตะบอลสุดยอดจริงๆ
ดีมาก เอามานั่งเลยนั่งเลยเลย
นั่งยังไม่ได้เดี๋ยวแกให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอิ่มก่อนมั่วเลย
กินไปเถอะกิน มีปัญญากินหมดกินไปเถอะ
ผมเก็บดีๆแหละ
อืม
ไม่ต้องห่วง
ใจเย็นใจเย็นนี่แหละนี่แหละนี่แหละจะหมดแน่ตอนนี้
ตามตามตามกูบอกแล้วอย่ารอให้หิวถ้าหิวแล้วมันเป็นยังซี่ โอ้
ดีนะเป็นนักฟุตบอลนะปีรองรับได้นะ
เออ ใช่ใช่
ลูกพี่บอกปนเลย
เออนั่นแหละ
ลอยดึงได้นี่
เออ
ไปบ้านพี่เจน
เออเฮ็ดแดน
บน
อืม
บนได้เลย
ใครใคร
อ่าหน้านางเมียกันได้
เดี๋ยว
ปอนชอบในบ้านพี่เจน
ไป อีแต่นี่จ้างกูไม่ค่อยอยากกินนะ
เอาอีกอะ
ร้อยหนึ่งร้อยเศร้าร้อยหนึ่ง
เขาก็ไม่ให้กินอีกหรอก
บ่น
แกก็เกินไป ยายแก แกกับเขา
กูบอกโอ้เฮียกับข้าวยายแตน
นี่
โอ้
อย่าว่างั้นเงี้ย
เราไปซื้อเราไปซื้อเขาแล้วเป็นแบบมาซื้อ
เอาไป
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างงี้นะ
ตักให้แกตักขายให้
ไม่ต้องซื้อมามากเขายายแตน
ไป ตักขาย
จานจำอ่ะ
แล้วตักเอง
เอาพอกิน
จำมา
โอ้ปลาทูอย่างนี้น่ะมันไทย
ต้องรับบัวหลายแล้วว่า มันไปมาซื้อเราก็ตัก
อืม
ซื้อปลาทู
ให้ตักให้
อืมก็ได้สุดยอด
ขายให้เขา
มือเย็นดิ
ขายเขาน้ำ
มือเย็นไม่เสียหรอก
อืมก็ได้แค่กินก่อนกลับบ้านมันค่ำอยู่แล้วนะ
เราโทรเราโทรไปเขาตักท่าเรา
เอามานั่งนั่งนี่
เออ
คันเราไว้อ้อไปไหวอ่ะมีเวลาเราตักเลย
อืม อ่าจะจะจะไอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ช่วย
คนไทยจะได้นั่งได้
อันนี้พักครับ นี่อาจารย์
โอ้พอตักเจ็ดเลยเหรอ
นะ
ตักเจ็ดจานเลยเหรอข้าว
เผื่อเผื่อตั้มไม่ต้องตักอีกไง
ก็จะได้ซ้อนไง
อาจารย์ไม่ใช่พัก
ตั้มแล้วก็วางเลย
อ่า
ไม่ต้องสั่งรอบสองแต่พอ สั่งรอบเดียวจบ
เดี๋ยวยืนแล้วนั่งรถตั้มผมไปนั่งนั่งไหนก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็นั่งนี่ก็ได้แล้วยืนเอาเลย เอาหม้อข้าวออกมาโลดหม้อข้าวกับไอ้
รออยู่
เอาเข้าไป
นั่นเอาออกมาโลด
เนี่ยอยู่
อันนี้ก็จะได้เอาออกอยู่กันกัน
หม้อข้าวกระถาดเอาออกมาโลด
อืม เนี่ย
ไม่เอาออกมาเลยไม่ใช่
ไม่มีใครซ้อน
ยกข้าวออกมาเลย
ไม่มีใครซ้อน
หัวเด้อ
เออ
รับรองไม่มีคนซ้อนแล้วเชื่อเลย
ตอนนู้นเลย
เดี๋ยวเติมอีกเอาบะเขือลงไป
อันนี้ของใคร
เฮาเฮาเฮา
อ๋อ มันไม่หุ้มเอา
นี่อีกอันนึงว่าสวย
เอาน้ำมามาน้ำมามาเนี่ย
บ่มีแล้ว
อันในจานตัวเกินมากจานใส่ผักจะได้แบ่งไปฟังผมนึง
ตัวเกินเนี่ยเอาเนี่ย นี่
ใช่ทำ เออน่ะใส่หม้อ ก้อนนี้ไปน้ำตั้มน้ำเอาก้อนนี้ไปน้ำ เอาก้อนนี้
ไหนบอกว่าสุดยอดสุดยอดก็ตักใหญ่สิ
ร่นไปเนาะร่นไปเนาะร่นไปเนาะ
เอาแตงมา
นึกว่าถูกใจเถอะเอ้ย
ปึ๊ดเอ้ยอย่าไปถูกใจ
เดี๋ยวค่อยเท
ก็ดูเลย
จานกินก่อน
แค่นี้ก็พอแล้วผมไม่ถูกใจเลยนั้น
นะ
ถูกใจ แฟนคลับผมดี
อ่าลองสิบลองสิบ
เอาไหมเอาไหม
ทำอะไรเลย
เดี๋ยวค่อยเท
ไม่ใช่
โอ้บริตังไหลเนาะ ไหลเลยไหลไหลเลย
เอานั่งตั้ง
เดี๋ยวหน่อยก็เดี๋ยวเข้าไปดีล่ะ มันจะเป็นให้ผู้ใด
ตั้งใจนั่งขึ้นมาเอา
เออนั่นแหละทำไมไม่เดี๋ยวเข้าไปทำไมไม่ให้ผู้ใด
ขอบคุณกับการรับชมครับ ขอบพระคุณครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ